สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับง่ายๆ Channel นะครับจะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหานะครับเข้า app true money wallet ไม่ได้นะครับ ระบบมันแจ้งเตือนเหมือนในรูปภาพนี่เลยนะครับ เราตรวจพบการใช้โปรแกรมควบคุมหน้าจอ หรืออาจมีการเข้าถึงแบบพิเศษ Accessibility Service สำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์ยี่ห้อ vivo นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เรามาทำความรู้จักเมนูการช่วยเหลือพิเศษกันก่อนนะครับว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ เมนูการช่วยเหลือพิเศษนะครับ Accessibility Service นะครับ สัญลักษณ์นะครับก็เป็นคนยืนกางแขนประมาณนี้นะครับ เป็นเมนูนะครับเอาไว้สำหรับคนพิการทางสายตาทางหูประมาณนี้นะครับ สามารถใช้เมนูนี้ได้นะครับ และนะครับเอาไว้สำหรับบุคคลทั่วไปนะครับ ที่ต้องการให้แอปบางแอปเข้ามาควบคุมมือถือ หรือควบคุมหน้าจอนะครับ ซึ่งนะครับถ้าเราเปิดเมนูการช่วยเหลือพิเศษทิ้งเอาไว้นะครับ เราจะไม่สามารถเข้าใช้งาน app true money wallet ได้เลยนะครับ รวมไปถึงแอปธนาคารด้วยนะครับ ระบบมันก็จะแจ้งเตือนเหมือนคล้ายๆกันเลยนะครับ เพราะว่าเมนูการช่วยเหลือพิเศษนะครับ มันสามารถเข้าถึงข้อมูลในโทรศัพท์ของเราได้นั่นเองนะครับสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์ยี่ห้อ vivo นะครับ ให้ทำตามนี้นะครับ เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ เลือกทางลัดและการเข้าถึง เลือกการเข้าถึง จากนั้นให้เราไล่ปิดทีละเมนูนะครับ เมนูไหนเปิดอยู่นะครับ ให้เราปิดหมดเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ หาตรงที่แอปที่เราดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งเราอาจจะอนุญาตให้แอปบางแอปนะครับ เข้ามาในเมนูนี้นะครับ ถ้ามีแอปตัวไหนนะครับ เข้ามาในเมนูนี้นะครับ ให้เรากดหยุดการทำงาน หรือจะลบแอปนั้นออกก็ได้นะครับ เมื่อเราปิดทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาลองเปิด app true money wallet ของเราดูนะครับ แต่ถ้ามันยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ แนะนำนะครับให้เราล้าง cache นะครับ app true money wallet ของเรานะครับ เพราะบางทีแอปมันจำค่าเดิมที่เราตั้งค่าเอาไว้อยู่นะครับ มันจะประมาณนี้นะครับ รวมไปถึงแอปธนาคารด้วยนะครับ ถ้าเข้าไม่ได้นะครับ ให้เราล้าง cache ไปก่อนเลยนะครับ ก็ลองเอาไปทำดูนะครับ เพราะว่าแอดมินเองนะครับ ก็ทำหลายรอบแล้วนะครับ มันก็สามารถทำได้นะครับ และสามารถเข้าแอปได้ตามปกตินะครับสำหรับคลิปดีๆ วันนี้นะครับ ง่ายๆ Channel ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ